บ่ขาดโล
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ที่ผมนำมาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับ เป็นคลิปได้ปลากระพง 10 โลนะครับ คือช่วงนั้นน้ำหลายแฮงมันเอาออกมายาก น้ำตั้งแต่ทางเข้าพี่ครับ พี่ติดถนน มันก็เลยไกลแหน่ ทีนี้ก็เลยประมาณนั้นแหละครับ ทุลักทุเลออกมา ไปเบิ่งคลิปกันเลยครับ ยาวๆ
10 โลบ่ขาดนะครับ เสียวไปยังไง ตาย เสียวไปยังไง เสียวไปยังไง อุ้ยออกยากเลยบัดนี้เด้อ ตาย กำลังจะขึ้นนะครับ ใส่เหยื่อกุ้ง ใส่เหยื่อกุ้ง ไอ้ เหยื่อกุ้งครับ ไอ้โฟมลอยนะครับ ใส่ ทุ่นลอย สิเอาไปยังไงนี่ โอ้ ไป จับลากพื้นไปเลยแล้วครับ โอ้ ไปอีกเลยปลากระพงครับ ลากไปเลย เอาของมาไว้ก่อนนะครับ ของมาไว้ ย่างมาก่อน โอ้ย เอาปลาถิ่มไปพุ่น ช่วงมันกินเบ็ดบ่ได้เก็บของกำลังสิเมียแล้วไหม มีไอ้ทุ่นลอยอยู่อันหนึ่งก็เลยลองตีเบิ่ง ตีเบิ่งกินบัดนี้ โอ้โห แล่นฟีดเลย โอ้ เขาเจ้าก็ได้คือกันนะครับ ผมก็ได้ เอา ตัวแรกครับ บ่เคยได้ปลาใหญ่ปานนี้เทื่อ ไปเบิ่ง ไปจะ พุ่นน่ะ เบิ่งอยู่ เจ้าว่าสิใหญ่ส่ำใดอะ ค่อยลากมาแต่ไอ้ทางใน เฮ้ย มันใหญ่แบบ ไอ้ถือลากมาแต่ทางในอะ โอ้ ยังไง บ่ต่ำกว่า 10 โอ้ย ข้าสิเอาออกมาได้ เกือบตาย ลากมาเลยครับ ลากมาทางในมัน อุ้ย หาเลยผู้ใดก็ได้ปลากระพงอะ ฮู้แล้วว่าเขาเจ้าคือมานอนเอาเบิดคืนบ่ได้ เขาเจ้ามานอนตกปลากระพง โอ้ มีไอ้ทุ่นลอยอยู่อันหนึ่งพอดี กุ้งมานำ กินเสยเนาะ โอ้โห ฟลุก หมานดีเดียว ยืมเสียกเขาเจ้ามา ยืมเสียกมาไต่ ไง เพิ่งเคยได้นะครับ ใหญ่ครับ สิไปยังไงบัด มึง โอ้โห เบิ่ง พุ้น เบิ่ง โอ้ เอาเด้อ ทีมงานอยู่กรุงเทพฯ ผู้ใดสิมาเอาปลากระพง มานอนคืนเอา ตีเหยื่อกุ้งไว้ โอ้ เข้าท่าขนาดเลย มันกินอยู่น้ำบ่เลิกนะครับ กินปลายผักปอด ปลาซุมนี้ บ่ได้ตีลงไปเลิกเลย โอ้ โอ้ กะสิมันเอามันออกมาได้ โอ้ย เฮ้ย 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 นี่บ่หยังนะ เมื่อย เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันใหญ่ปานใด จัดระเบียบกล้องก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดครับ เบิ่ง เบิ่ง ใหญ่ส่ำใด โอ้ พุ้นนะ บ่ขาด 10 โล กระพงนะครับ โอ้ โอ้ มือเปื้อน โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเฮาฮู้วิธีตกปลากะพงแล้ว เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้แบบฟลุกๆแบบนี้ครับ เฮาสิได้แบบจริงจังเลย โอ้ ใหญ่แฮง ยอมๆ มื้อนี้ ถือว่าคุ้มนะครับ มาจนฮอดตี 2 ตี 3 เกือบตี 3 แล้วมั้งตอนนี้ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ ปลากะพงใหญ่